Good morning, parents and students. Welcome back. How are you today? For me, today I'm very well. นะครับ สวัสดีท่านผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับวิชาภาษาอังกฤษอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะครับ เราจะเรียนกันในเล่มนี้นะครับ Grammar Clever นะครับ นักเรียนหน้าที่ 39 นะครับ นักเรียน ตรงนี้หน้าที่ 39 คล้ายกับหน้าที่ 38 รอบที่ผ่านมาที่ครูสอนเลยนะครับ ตรงนี้นะครับเขาบอกว่าคัดและอ่านคำศัพท์นะครับ ตรงนี้เรียนดูนะครับในหน้าที่ 39 ตรงนี้ มาดูคำศัพท์กันก่อนนะครับ นักเรียนมีทั้งหมดอยู่ 6 คำศัพท์เลยนะครับ An ก็คือ 1 นะครับ fan ก็คือพัดลม pan กระทะ can กระป๋อง man คนผู้ชายนะครับ van รถตู้นักเรียนดูตรงนี้นะครับ an นะครับ เราออกเสียงเป็น and นะครับ ก็คือแปลว่า 1 แค่นั้นเอง เห็นไหมทุกคำจะมี an หมดเลยนักเรียนคำศัพท์ตรงนี้ก็คือที่ในหนังสือเล่มนี้นะครับ ให้นักเรียนฝึกอ่านคำศัพท์ไปด้วยนะครับ แล้วก็นักเรียนจำให้ดีนะครับ ตรงนี้แปลว่าอะไรบ้างเอ่ย อย่างเช่นนะครับ ตรงนี้เขาบอกว่าคัดและอ่านคำศัพท์ตรงนี้นะครับนักเรียนด้านบนตรงนี้เหมือนกันเลยในหน้าที่ 38 ที่ครูสอนรอบที่ผ่านมานะครับลูกๆเรียนดูนะข้อที่ 1 2 3 4 5 และ 6 ตรงนี้นะครับ ให้นักเรียนคัดคำศัพท์ลงไปครูให้ตัวอย่างแค่ 1 ข้อเท่านั้นนะครับเราลองมาดูกันเลยนะครับ อย่างเช่นครูให้ตัวอย่างข้อที่ 3 นะครับ ข้อที่ 3 ก็คือ pan เรียนก็เขียนภาษาอังกฤษไปเลยนะครับ แล้วเขียนแปลนะครับว่ากระทะนะครับ ตรงนี้นะครับ ทีนี้นะครับ ในเมื่อเราทำด้านบนเสร็จแล้วนะครับ เหลืออีกข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 4 ข้อ 5 แล้วก็ข้อ 6 นะครับ เราไปดูด้านล่างกันต่อเลยนะครับ ว่าด้านล่างในที่นี้เขาสั่งให้เราทำอะไรนะครับ ลูกๆ เราไปดูกันต่อเลยนะครับ Let's go. ทีนี้นะครับด้านล่างนะครับนักเรียนในหน้าที่ 39 ตรงนี้นะครับ แปลเป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็แปลเป็นภาษาอังกฤษนะครับ อีก 6 ข้อเหมือนกันเลยนะครับ ใน 6 ข้อตรงนี้นะครับ ฝั่งนี้ครูจะให้ตัวอย่างแค่ 1 ข้อ และฝั่งนี้ครูจะให้ตัวอย่างอีก 1 ข้อนะครับ นักเรียน นักเรียนดูฝั่งตรงนี้นะครับ เราแปลเป็นภาษาไทยเมื่อกี้เรารู้คำศัพท์มาแล้วใช่ไหมเอ่ยด้านบนนะครับ ว่ามีคำศัพท์อะไรบ้างนะครับ And fan pan can man van นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันเลยนะครับ 1 พัด กระทะ กระป๋อง คนผู้ชายนะครับ แล้วก็รถตู้ ตรงนี้เรามาดูนะครับ fan fan ในที่นี้เราแปลเป็นภาษาไทยแปลได้ยังไงเอ่ยลูก แปลว่าพัดนั่นเองนะครับ เก่งมากๆเลย เราก็แปลเป็นภาษาไทยนะครับ เขียนว่าพัดลงไปนะครับลูกๆ ต่อมาในฝั่งตรงนี้นะครับ ลูกๆดูนะ ในฝั่งตรงนี้เขาแปลเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ครูให้ตัวอย่างข้อที่ 4 กระป๋อง กระป๋องภาษาอังกฤษก็คือ can นั่นเองนะครับ นักเรียนก็เขียนเป็นภาษาอังกฤษลงไปเลยนะครับ ลูกๆ can นะครับ นอกเหนือจากตรงนี้นะครับ ให้นักเรียนนะครับทำเองนะครับ นักเรียนทำเสร็จแล้วนะครับ ให้นักเรียนถ่ายรูปภาพนะครับ แล้วก็ส่งในอัลบั้มนะครับ ที่ส่งงานในวิชาภาษาอังกฤษนะครับ ลูกๆสำหรับในหน้าที่ 39 ตรงนี้นะครับ นักเรียนยังไม่เข้าใจตรงไหน นักเรียนสามารถแอดไลน์มาสอบถามครูได้โดยตรงเลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ See you again next time. Goodbye.